เกล็น จอห์นสันเรียกร้อง Liverpool คว้าตัวเฟเดริโก บัลเบร์เด้เข้าสู่ทีมเพิ่มอีกหนึ่งคน พร้อมเชื่อได้เลยว่า Liverpool จะมีแผงกองกลางดีที่สุดนะฮะในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน โดมินิก โซบ็อกซ์ไลจอมทัพคนใหม่ที่จะเข้ามาเพิ่มมิติให้กับทาง Liverpool ในครั้งนี้ ชุดแรก 8 แข้งชุดใหญ่มาแล้วหงแดงรายงานตัวพร้อมปรีซันเสาร์นี้ รอคอยมานานโจนพร้อมนำอังกฤษเถลิงแชมป์ยูโร U21 ปีในครั้งนี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางเกล็น จอห์นสันนะฮะอดีตปราการหลังของ Liverpool ที่ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นกูรูชื่อดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นล่าสุดของเขาโดยแนะนำให้ Liverpool อดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้นเร่งทำการคว้าตัวเฟเดริโก บาเบเด้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยและของสโมสร Real Madrid เข้าสู่ทีมโดยด่วนที่สุดแล้วพร้อมเชื่อเลยว่าถ้าหาก Liverpool ได้ตัวเฟเดริโก บาเบเด้มาผนึกกำลังกับทางอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และก็โดมินิก โซบ็อกซ์ไลท์และก็แผงกองกลาง Liverpool ในฤดูกาลหน้าจะต้องแข็งแกร่งและก็ไร้เทียมทานอย่างแน่นอนซึ่งนั่นจะทำให้ Liverpool กลับมาเป็นทีมที่มีโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กันอีกครั้งโดยเป็นที่รู้กันดีนะว่าทางด้านของเจเกนคอฟนั้นชื่นชอบในฝีเท้าของเฟเดริโก บาเบเด้เป็นอย่างมากและอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมของเขาเป็นเวลานานแล้วและที่ผ่านมานั้น Liverpool ก็คอยใช้ความพยายามในการดึงตัวกองกลางของ Real Madrid รายนี้เข้าสู่ทีมมาแล้ว หลายครั้งแต่ไม่ประสบความสำเร็จโดยครั้งล่าสุดที่ Liverpool ตกเป็นข่าวว่าทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเฟเดริโก บาเบเด้ไปให้กับทาง Real Madrid พิจารณาและถูกตอบปฏิเสธกลับมานั้นก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองโดยทาง Real Madrid นั้นยืนยันว่าถ้าหาก Liverpool อยากได้ตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมจริงและก็ Liverpool จำเป็นจะต้องจ่ายค่าตัวในเดียวนี้จำนวนที่ไม่ต่ำกว่า 90 ล้านยูโรเท่านั้นทาง Real Madrid จึงจะยอมเจรจาด้วยในครั้งนี้โดยล่าสุดทางด้านของทางเกรนจอห์นสันก็ได้ออกมาเรียกร้องไปยังสโมสร Liverpool ว่าให้เร่งในการคว้าตัวเฟเดริโก บาเบเด้เข้าสู่ทีมโดยด่วนเพราะว่าตัวของเขานั้นมองว่านักเตะรายนี้เป็นจิ๊กซอว์ที่จะเข้ามาเติมเต็มแผงกองกลาง Liverpool ในฤดูกาลหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบผมขอพูดตรงนี้เลยนะว่าผมอยากจะเห็นเฟเดริโก บาเบเด้ย้ายมาร่วมทีม Liverpool ช่วงซัมเมอร์นี้และผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าที่ผ่านมานั้น Liverpool เจรจาอะไรไปบ้างแล้วกับทาง Real Madrid ในดีลนี้แต่ผมมองว่าถ้าหากว่า Liverpool จริงจังกับดีลนี้และทุ่มตัวในให้มากกว่านี้ยังไงซะ Liverpool ก็มีโอกาสได้ตัวเฟเดริโก บาเบเด้กองกลางในวัย 24 ปีรายนี้เข้าสู่ทีมได้อย่างแน่นอน เพราะผมมองว่าที่ผ่านมานั้น Liverpool ไม่ได้จริงจังอะไรกับดีลนี้สักเท่าไหร่นัก พวกเขาอาจสนใจจริงๆ แต่ต้องเป็นค่าตัวที่มีราคาถูกเท่านั้นนะฮะ ซึ่งผมมองว่าไม่มีหรอกนะ ที่นักเตะฝีเท้าดีระดับโลกนั้นจะมีราคาถูกเหมือนได้เปล่า ดังนั้น Liverpool จะต้องยอมทุ่มเงินค่าตัวให้ได้มากกว่านี้ เพราะผมเชื่อว่า Real Madrid นั้น พร้อมขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าหากได้ราคาที่พวกเขาพอใจผมเชื่อได้เลยว่าตอนนี้เฟเดริโก บาเบเด้ต้องการจะย้ายออกจากทาง Real Madrid อย่างแน่นอน เพราะเขาคว้าแชมป์ลาลิก้าและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทาง Real Madrid มาได้แล้ว ดังนั้นทางพรีเมียร์ลีกเองน่าจะเป็นความท้าทายใหม่ที่ตัวของเขานั้นสนใจ และ Liverpool ก็ควรจะฉกฉวยโอกาสดังกล่าวนี้ ในการคว้าเฟเดริโก บาเบเด้มาร่วมทีมให้จงได้ และการได้บาเบเด้มาผนึกกำลังกับทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้น และก็โดมินิก โซบ็อกสไลท์นั้นจะทำให้กองกลางของ Liverpool แข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากอย่างแน่นอน และเผลอๆนี่อาจจะเป็นกองกลางดีที่สุดนะฮะในพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำไป เกนจอห์นสันได้กล่าวทิ้งท้ายในกรณีนี้ โดยงานนี้ในวัยเพียงแค่ 22 ปี โดมินิกได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติฮังการี และตอนนี้เส้นทางอาชีพของเจ้าตัวดูเหมือนจะก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง หลังย้ายจากทางแอร์แบร์ซิกในบทศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน มาเล่นกับ Liverpool สโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ โดย Liverpool นี้ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันในการเปิดฉากการเจรจากับทางไลซิกและปิดดีลในการคว้าตัวโซบ็อกไลท์มายังแอนฟิลด์พร้อมกับมอบเสื้อหมายเลข 8 ซึ่งเป็นเบอร์เก่าของสตีเวนเจอราร์ดอดีตกองกลางของทีมหงส์แดง Liverpool โดยโซบ็อกไลท์เนี่ยซัดไปมากถึง 6 ประตู และก็ทำไปอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 31 เกมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นเคยได้รับการยกย่องนะว่ามีพรสวรรค์มากพอๆกับทางเออร์ลิง บาวฮาแลนด์กองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทางอารอน อารันยอสซี่นักข่าวชาวฮังการีเริ่มกล่าวนะว่าผมเนี่ยตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเขาย้ายไปยัง Liverpool และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับทางเชเกนคอฟอัตราการทำงานหนักและก็ผลพลังงานของเขาน่าทำให้เขาฟิตเป็นอย่างมาก ผมเห็นว่าเนี่ยเขาจะจ่ายบอลให้กับทาง Mohamed Salah ได้อย่างยอดเยี่ยม เขาเติมความสดใสให้กับแดนกลางของ Liverpool ได้เลยนะ เขาสามารถพาบอลไปข้างหน้าได้ เขาจ่ายบอลไปยังจุดสำคัญได้ เขามีมาตรฐานในการเล่นที่สูงมาก และมีความนิ่งด้วย สิ่งนี้ทำให้เขากลายเป็นการเสริมทัพที่ดีของ Liverpool การตัดสินใจของเขา และการเรียนรู้เรื่องแท็กติกได้อย่างรวดเร็ว คล็อปเนี่ยอาจจะเลือกใช้งานโซบ็อกไลท์ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเขาลงเล่นตำแหน่งปีกขวาให้กับทางไลป์ซิกเป็นหลัก และก็หากมองจากตัวเลขของบรรดาแนวรุกของ Liverpool นั้น มีเพียงแค่ซาร่าคนเดียวที่ทำให้ดีกว่าโซบ็อกไลท์ในครั้งนี้ ซึ่งอารันยอนซี่อธิบายต่อไปนะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่สร้างสรรค์เกมให้ดี และก็มีเทคนิคเป็นอย่างมาก แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขากลัวที่จะเข้าปะทะ เขาทำงานอย่างหนักวิ่งเยอะมากในเกมนะฮะ โดยเฉพาะเมื่อทีมของตนเองไม่ได้ครองบอล ในแง่ของผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมครอปเองเขาเก่งในเรื่องการพาบอลไปกับตัวเองได้ยิงและก็จ่ายบอลกับจังหวะสำคัญได้โดยเฉพาะการจ่ายแบบ killer pass นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นตัวอันตรายของคู่แข่งในครั้งนี้ บอกได้เลยว่าเขานั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะทุกตำแหน่งที่ลงเล่นเขาชอบที่จะอยู่ทางปีกซ้ายเพื่อจะเลี้ยงบอลตัดเข้าไปด้านในแต่เขาก็มีความสามารถในการจะเล่นเป็นกองกลางเบอร์ 8 หรือเบอร์ 10 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาเล่นให้กับทางฮังการีเช่นเดียวกันเขาเป็นผู้เล่นที่กำลังเติบโตและพร้อมจะเรียนรู้มันน่าสนใจที่จะได้เห็นว่าใครจะยิงฟรีคิกและก็เตะมุมร่วมกับทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งโดมินิกสามารถทำได้เขาเป็นนักเตะที่ไม่เห็นแก่ตัวแต่ก็ไม่ลังเลที่จะยิงประตูด้วยตนเองเขารับมือภายใต้ความกดดันได้ดังนั้นเขาจึงมักโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมสำคัญในครั้งนี้โดยอดีตกองกลางไลป์ซิกซึ่งทำไป7ประตูจากทั้งหมด32เกมให้กับทางฮังการีนั้นได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในอาชีพบรรดาสโมสรในเครือเรดบูลโดยก่อนหน้านี้โซบ็อกไลท์เนี่ยซัดไปมากถึง12ประตูและก็ทำอีก45แอสซิสต์จากทั้งหมด125เกมให้กับทางซักบวกนะฮะและก็ริฟเฟอร์ลิงโดยเจสซี่มาร์ทอดีตเทรนเนอร์ซัสบรูเนี่ยได้กล่าวว่าสำหรับผมตามความสามารถแล้วไม่มีผู้คนใดในตำแหน่งกองกลางที่ดีกว่าโดมินิกบางคนแข็งแกร่งบางคนมีเทคนิคบางคนรู้แท็กติกและบางคนสามารถป้องกันได้ดีหรือวิ่งได้เยอะแต่โดมินิกเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างเขามีพรสวรรค์พอๆกับทางเออร์ลิงบาลฮาแลนด์เลยนะ โดยฤดูกาลที่แล้วมีผู้เล่นจากทางบุนเดสลีกาเพียงแค่3คนเท่านั้นที่มีส่วนร่วมในการสร้างโอกาสจากทาง open play มากกว่าโซบ็อกไลได้แก่โจชัวคิมิชและก็จามามูเซรา2ดาวเตะบาเยิร์นมิวนิกและก็จูดเบลลิงแฮมอดีตกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งอารันยอสซี่ได้กล่าวทิ้งท้ายนะว่าโดมินิกเป็นคนที่มุ่งมั่นและมั่นใจมากซึ่งบางครั้งอาจถูกมองว่าอวดดีแต่เขาเองก็เป็นคนแบบนั้นเขาทำงานมากในช่วงฝึกซ้อมแม้ว่าเขาจะมีวันที่แย่ในบางครั้งแต่เขาก็ปรับปรุงมันได้ เอาเรื่องยังไงในวันนี้นะฮะจะมีแข้งชุดใหญ่หงแดง Liverpool 8 รายกลับมารายงานตัวซ้อม pre-season เพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่ AXA Training Center โดยสมาชิกชุดแรกเนี่ยจะกลับมารายงานตัวกับสโมสรมีการยืนยันกันแล้วทั้งหมด 8 รายได้แก่อาเดรียง สเตฟานไบเซติก ฟาบินโย โจโกเมส โจเอลมาติฟ คาวินนูเยส นัทฟิลิป และก็จิเอโกอังคาตาราส่วนกลุ่มผู้เล่นหงแดงที่ไปรับใช้ชาติในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจะมีกำหนดสมทบรายงานตัวซ้อมกันในวันอังคารที่ 11 กรกฎาคม รวมถึง 2 นักเตะใหม่อย่างทางอเล็กแม็กอลิสเตอร์ และก็โดมินิกโซบ็อกไลครั้งนี้กันอีกด้วยสำหรับทางชุดหลังสุดนี้ที่จะมารายงานตัวกับเป็นจะเป็นฮาวิเอเรียชกับเคอร์ติสโจน2ดาวรุ่งซึ่งกำลังติดภารกิจทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร U21 ปีที่กำลังจะชิงชนะเลิศกับสเปนทั้งนี้ Liverpool ของเจเกนคล็อปมีกำหนดเกมอุ่นเครื่องทั้งสิ้น 5 นัดระหว่าง pre-season ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้โดยเกมแรกจะเกิดขึ้นกับทางคารูช วันที่ 19 กรกฎาคม ตามด้วยกรอยเชอร์เฟียส 24 กรกฎาคม จากนั้น Liverpool จะเดินทางไปทัวร์สิงคโปร์เพื่อเผชิญหน้ากับทางเลสเตอร์ซิตี้และก็บาเยิร์นมิวนิกก่อนจะกลับมาอุ่นเครื่องเกมสุดท้ายก่อนจะเปิดฤดูกาลกับทางดอมสตัดหลัง1สัปดาห์ก่อนพรีเมียร์ลีกจะเปิดฉากขึ้นในครั้งนี้นั่นครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ